สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ศูนย์นวดหนองป่าครั่ง อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ดิฉันนางสาวกนกพร
ผมนายโนอาขุนฤทธิ์นะครับ พวกเรามาจากมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นครับ
ค่ะ เราจะพาทุกท่านเข้ามาชมศูนย์นวดที่มีเอกลักษณ์ความเป็นไทยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ เข้ามาชมด้านในนะคะ ว่ามีบริการอะไรบ้างนะคะ
ครับ
ตามกันมาดูเลยค่ะ
ตามมาเลยนะครับ
เข้ามาสู่ด้านในแล้วนะคะ นี่ค่ะคือจุดบริการของศูนย์นวดหนองป่าครั่งนะคะ ถ้าทุกท่านนะคะได้เดินเข้ามา ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแผนกต้อนรับนะคะ จุดบริการของที่นี่เคาน์เตอร์ใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ หนูและเพื่อนๆนะคะ ก็จะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปพูดคุยกับพนักงาน เดี๋ยวมีพนักงานนะคะ ให้เกียรติมาสัมภาษณ์ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ได้เกียรติเนาะคุณแม่คะขออนุญาตก่อนอื่นเนาะหนูขอสัมภาษณ์คุณแม่ออกสื่อคุณแม่อนุญาตไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะแม่ชื่อว่าอะไรนะคะขอแนะขออนุญาตแนะนำตัวเนาะ
ทัศนีเรือนพันธ์ค่ะ
คุณแม่มีประสบการณ์นวดที่นี่มาระยะเวลากี่ปีแล้วคะ
เอ่อปีนี้ก็ย่างปีที่ยี่สิบแล้วค่ะ
อ๋อ นานพอสมควรแล้วนะคะ มีขั้นตอนการนวดอะไรบ้างคะ
ที่เรานี่มันเป็นจะเป็นนวดผ่อนคลายนะคะ
ค่ะ
นวดเพื่อว่าเพื่อสุขภาพ นะ เวลาลูกค้ามาเราก็ จะนวดตั้งแต่ฝ่าเท้าขึ้นไปนะคะ สองชั่วโมงนี่เราจะนวดตั้งแต่ฝ่าเท้า แล้วก็นวดลำตัว ค่ะ ส่วนมากจะเน้นไปทางเส้นทางทางเส้น เนื้อตัวเราจ้ะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่า มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเยอะๆอย่างนี้ ทางที่ศูนย์มีมีการแบบจองออนไลน์ไหมคะ หรือว่าแบบสามารถ walk in เข้ามาได้เลย
เอ่อที่ของเรานี่เวลาลูกค้าจะจองเนี่ยนะคะ ส่วนมากจะมาจองกับตัวหมอ เพราะว่าเคาน์เตอร์ไม่อาจจะรับจองได้
อ๋อแต่สามารถเลือกหมอได้ใช่ไหมอ๋อถือว่าเป็นบริการที่ดีมากๆเลยนะคะอ๋อขอให้ลูกค้าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ
เลือกหมอได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะที่เสียสละมาในวันนี้เนาะขอบคุณมากๆค่ะ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายโนอาขุนฤทธิ์นะครับ หลังจากที่เราได้พาทุกคนเดินชมรอบศูนย์ เดี๋ยวตอนนี้เรามาสัมภาษณ์ลูกค้าที่มาใช้บริการที่นี่กันนะครับ สวัสดีครับลูกค้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมนุษย์ครับ อ่าเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตสัมภาษณ์ลูกค้าหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับผม
ครับเดี๋ยวยังไงขอแนะนำตัวได้เลยครับผม
อ่าสวัสดีครับอ่าผมชื่อนาวายุ
ขอเรียกว่าพี่วายุแล้วกันนะครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ
อ่าพี่วายุมาใช้บริการที่นี่เป็นครั้งแรกหรือว่ากี่ครั้งแล้วครับผม
อ๋อครั้งแรกเลยครับที่นี่เป็นครั้งแรกเลยครับ
อ๋อครั้งแรกเลยนะครับผมอืมอ่าลูกค้าอ่าติดใจหรือว่าประทับใจอะไรที่นี่ไหมครับ
ครับผม ก็บริการนวดก็นวดดีครับตอนนี้หมอนวดกำลังนวดให้
อืมนี่เลยนะครับ
รู้สึกหายปวดคอนะครับจากนั่งเล่นเกมนานๆนะครับผม
พี่วายุนวดที่ไหนไหมครับ หรือว่าเพิ่งมาที่นี่เลย
อ๋อเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับ
ไม่ไม่เคยนวดที่ไหนมาก่อนเลยนะครับ
ใช่ครับผม
อืมครับยังไงก็ขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่หมอนวดมากนะครับ ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้พากันไปพูดคุยกับพนักงาน และได้สอบถามลูกค้ากันแล้ว เราอยากจะแนะนำนะคะ ศูนย์นวดแผนไทยของหนองป่าครั่ง เป็นนวดไทย นวดตั้งแต่ฝ่าเท้า ฝ่ามือ ไหล่ อยากให้ทุกคนนะคะ ลองเปิดใจและมาใช้บริการที่นี่ดูนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ที่นี่ยังมีผลิตภัณฑ์ที่อยากแนะนำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ประคบหรือสมุนไพรยาหม่องต่างๆ หากทุกคนได้มาใช้บริการที่นี่ ก็ขออนุญาตนะคะ ฝากผลิตภัณฑ์ของชุมชนไว้ด้วยนะคะ เราสองคนก็ขอจบการนำเสนอของศูนย์นวดแผนไทยที่หนองป่าครั่งไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ